ทำไมดูไม่เข้มแข็งเด็ดขาดเลยนะครับ เหมือนหมานำราชสีห์
ความไม่เด็ดขาดของกองทัพไทยที่ตอนนี้ชาวบ้านและคนไทยทั้งประเทศนี่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักนะปล่อยให้กัมพูชาย่ำยี โดยเฉพาะการวางทุ่นระเบิดที่ตรวจพบว่าเป็นระเบิดที่วางใหม่ ฝั่งกัมพูชาเขาก็ตอบโต้ ข้อกล่าวหาที่เราเนี่ยกล่าวหาเขาแต่ว่าเราเนี่ยก็เจอพยานหลักฐานคือเจอทุ่นระเบิดเป็นๆนะครับล่าสุดวันนี้ก็เจออีกเห็นว่าอีก2ลูกนะหน่วยทุ่นระเบิดเนี่ยเข้าไปเก็บกู้ และสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ปราสาทตาเมือนธม นะครับ กัมพูชาหรือเขมรเนี่ยใช้ยุทธการเอามวลชนนำหน้า นะครับเอามวลชนนำหน้าก็คือใช้มวลชนเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการขน ชาวบ้านหรือคนกัมพูชา หลายร้อยคน ขึ้นรถบัสมาเยี่ยมชมปราสาท นะทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลย จู่ๆขนคนกัมพูชาขึ้นมาเยี่ยมชมปราสาทเป็นร้อยคน แล้วก็มาเขาเรียกว่ามาสร้าง สถานการณ์ในพื้นที่ของปราสาทตาเมือนธมซึ่งอยู่ในอธิปไตยของประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นล่าสุดวันนี้ครับ วัยรุ่นกุนขแมร์หรือวัยรุ่นของกัมพูชาเนี่ย เข้ามาสร้างสถานการณ์นะจนมีเหตุปะทะกับนักท่องเที่ยวของไทย เพราะตอนนี้เนี่ยกระแสชาตินิยมของทั้งสองประเทศนี่มันรุนแรง เจอหน้ากันเนี่ยนะครับก็คอมเมนต์กันแล้ว นะไม่ต้องพูดถึงทหารของทั้งสองชาตินะครับ คนชาวบ้านเนี่ยแหละครับ เพราะว่าคนที่ไปเยี่ยมชมปราสาทมีทั้งสองชาติตอนนี้ อยู่ในพื้นที่ วัยรุ่นกุนขแมงที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนะครับมาสร้างสถานการณ์นะกวนส้นเท้าทหารไทย นะครับกวนส้นเท้าทหารไทยโดยมีการถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ที่อุบาทชาติชั่วที่ทุกคนเห็นในคลิปเนี่ย คือมีการถ่ายคลิปแล้วก็เต้นใส่ทหารไทย นะครับจนกระทั่งมันมีเรื่องมีราวตามคลิปเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ของทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องเข้าระงับความวุ่นวายในทันที นักท่องเที่ยววัยรุ่นชาวกัมพูชากลุ่มนี้พยายามแสดงพฤติกรรมยั่วยุและท้าทายกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทย จนเกิดการโต้เถียงกันขึ้นอย่างรุนแรง แนวโน้มเนี่ยจะลุกลามบานปลายเป็นการปะทะ เจ้าหน้าที่ทหารทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาเนี่ยเข้าควบคุมสถานการณ์โดยเร่งเข้าไปตักเตือนและยุติเหตุการณ์ พร้อมทั้งประสานขอให้ทหารกัมพูชาเนี่ยนำตัวกลุ่มวัยรุ่นลงจากบริเวณตัวปราสาทเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุความวุ่นวายเพิ่มเติม ต่อมาไม่นานนะครับมีกลุ่มวัยรุ่นกัมพูชากลุ่มใหม่เดินทางขึ้นมายังบริเวณปราสาทอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ของไทยจึงประสานกับทหารกัมพูชาเนี่ยให้นำตัวกลุ่มดังกล่าวลงจากพื้นที่ไปเพื่อความเรียบร้อยเพราะวัยรุ่นกลุ่มนี้ตั้งใจมาสร้างสถานการณ์และเราก็ไม่รู้ว่าใครส่งมาหรือไม่ ทุกภาพที่ถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ใดๆของคนเขมรที่ขึ้นมาที่ปราสาท เราไม่ห้ามนะครับทหารไทยไม่ห้ามแต่ทหารไทยจะไปยืนอยู่ในภาพนั้นด้วยเพื่อเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่ามีทหารไทยอยู่ในภาพคุณจะแสดงออกอะไรก็ตามเรื่องของคุณแต่ในภาพนั้นเนี่ยปรากฏเจ้าหน้าที่ทหารของไทยอยู่ในภาพด้วยลองดูบรรยากาศความวุ่นวายและพฤติกรรมของนักท่องเที่ยววัยรุ่นกัมพูชากลุ่มนี้ครับ นี่คือแค่คลิปสั้นๆนะครับจริงๆแล้วเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์รายวันนะคลิปรายวันที่มันมีสถานการณ์เกิดขึ้นตรงนั้นซึ่งก็ต้องยอมรับว่าทหารที่อยู่จุดนั้นเนี่ยค่อนข้างจะหนักใจ นะเพราะตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้สู้รบปรบมือกับทหารของกัมพูชาแล้วแต่เป็นมวลชนซึ่งเป็นวิธีการของคนกัมพูชาหรือฮุนมาเน็ตฮุนเซนที่จะใช้มวลชนคนกัมพูชานำหน้าเผชิญหน้า ถ้าคาดการณ์ไปถึงเรื่องของการล้อมรั้วปราสาทนะครับถ้าทางการไทยเนี่ยล้อมรั้วปราสาทปุ๊บเนี่ย มันจะมีการขนมวลชน หรือขนชาวบ้านมาประจันหน้ากับทางทหารไทยทันทีซึ่ง ชาวบ้านเหล่านี้เนี่ยตกเป็นเครื่องมือ ของผู้นำเขาก็คือฮุนเซน ล่าสุดนะครับในส่วนของ หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมนะครับมีการตรวจพบทุ่นระเบิดที่ช่องบกเพิ่มอีก2จุด มีการเรียกร้องอาเซียนและนานาชาติเนี่ยนะครับให้ร่วมประณามกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็พบ อีกจำนวนมากถ้ายึดตามคำพูดแม่ทัพภาคที่2นี่พบเป็นรอยลูกนะหน่วยปฏิบัติการด้านทุ่นระเบิดเนี่ยกำลังเร่งเก็บกู้แต่วันนี้เนี่ยยืนยันนะครับว่าพบอีก2ทุ่น ห่างจากหลุมระเบิดเดิมเนี่ยประมาณ30เซนเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN2 นะได้ทำการรื้อถอนทุ่นระเบิดที่ตรวจพบใหม่ออกแล้วทั้ง2ทุ่นและกองทัพบกก็ยืนยันนะครับว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยรุกล้ำอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนแสดงถึงเจตนาในการลอบทำร้ายเจ้าหน้าที่ทหารไทยทั้งเป็นการละเมิดต่ออนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ทางไทยและกัมพูชาล้วนได้ให้สัตยาบันเข้าเป็นประเทศภาคีในอนุสัญญาดังกล่าวด้วย แล้วก็เรียกร้องนานาชาตินะครับให้ร่วมกับประณามพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของกัมพูชา นายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีในตอนนี้นะครับล่าสุดวันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์ ได้มีการสั่งการไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและ หน่วยงานจเรตำรวจแห่งชาติให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้องค์กรระหว่างประเทศและประชาคมโลกได้เห็นว่าไทยเนี่ยไม่ได้อยากใช้กำลังรุนแรงกับประชาชน มีคำสั่งให้ใช้หน่วยปราบจราจรนะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่3 2 กองร้อย สนับสนุนการทำหน้าที่ของทหาร โดยจะนำเครื่องมือปราบจราจรจากกรุงเทพครับเข้าไปเสริมกำลัง ทำหน้าที่โดยจะปฏิบัติอยู่แนวหลัง แต่ทหารเนี่ยยังคงทำหน้าที่ในการป้องกันอธิปไตยอยู่เหมือนเดิม โดยคุณภูมิธรรมบอกถ้าหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเราจะเรียกตำรวจมันใช้เวลามากและใช้เวลานานดังนั้นเราสามารถที่จะเตรียมกำลังปราบจราจรพร้อมที่จะปฏิบัติต่อประชาชนเขมรได้ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นซึ่งเป็นไปตามหลักสากล และรวมถึงจะมีการใช้ทหารพรานหญิงในการรองรับเสริมการทำงานเลี่ยงกำลังทหารมาอยู่สุดท้ายเว้นแต่จะมีการยกกำลังเข้ามาซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นอกจากคุณภูมิธรรมแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่าคุณภูมิธรรมคิดยังไงนะครับใช้ตำรวจปราบม็อบไปอยู่ชายแดน บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ออกมาพูดวันนี้ในส่วนของบิ๊กเล็กนี่ก็ต้องเห็นหน้าเห็นใจ บิ๊กเล็กบอกวันนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าผมเนี่ยเหมือนหมานำราชสีห์ เพราะไม่ค่อยจะเด็ดขาดเข้มแข็งสักเท่าไหร่เนี่ยบอกว่าอยากจะบอกกับสื่อมวลชนว่าขณะนี้ประชาชนตามแนวชายแดน7จังหวัดเนี่ยเดือดร้อนมาก เขากดดันผมว่าเมื่อไหร่จะจบสักที ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยผมต้องรักษาบรรยากาศจะต้องไม่อ่อนแอหรือเข้มแข็งเกินไปจนหาที่ลงไม่ได้ผมจะโดนทั้งสองทาง ขณะนี้พี่น้องอีก70จังหวัดก็ด่าว่าทำไมไม่เข้มแข็งเลยไม่เด็ดขาดเลยเหมือนหมานำราชสีห์แต่ไม่เคยสนใจพี่น้องที่อยู่7จังหวัดชายแดนว่าเขาเดือดร้อนยังไง แต่ผมไม่อยากให้ไปทำข่าวว่าพี่น้อง7จังหวัดชายแดนเดือดร้อนยังไงเพราะไม่อยากให้กัมพูชาทราบว่าของเราเนี่ย ก็แย่อยู่ นะครับนี่คือในส่วนของบิ๊กเล็กลองไปฟังทั้งคุณภูมิธรรมนะในฐานะรักษาการนายกและตัวของบิ๊กเล็กรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่ตอนนี้คนทั้งประเทศรวมไปถึง คนไทยที่ติดตามข่าวสถานการณ์ไทยกัมพูชานี่ไม่พอใจนี่ยังไม่พูดถึงแม่ทัพภาคที่2นะครับลองฟัง
ครับเพราะนั้นเป็นสิ่งที่ดูอยู่ทั้งหมดครับแต่หมายความว่าเราอยากให้บรรยากาศเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปด้วยความ เครียดนะครับเพราะว่าสิ่งที่อยากจะเรียนสื่อมวลชนอีกทุกท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือจริงๆขณะนี้พี่น้องประชาชนตามจังหวัดชายแดน7จังหวัดเนี่ยเดือดร้อนมากแล้วก็กดดันผมว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีนะครับเพราะนั้นผมเองอยู่ตรงนี้ผมต้องรักษาบรรยากาศว่าจะต้องไม่ให้อ่อนแอเกินไปจะต้องไม่ให้เข้มแข็งเกินไปจนกระทั่งหาที่ลงไม่ได้นะครับแต่ผมก็จะโดนทั้งสองทางขณะนี้นะครับโดนทั้งสองทางคือพี่น้องอีก70จังหวัดก็จะมาด่าว่าทำไมดูไม่เข้มแข็งเด็ดขาดเลยนะครับเหมือนหมานำราชสีห์นะครับแต่พี่น้อง7จังหวัดชายแดนบอกว่าไม่เคยสนใจพี่น้อง7จังหวัดเลยนะว่าเขาเดือดร้อนอย่างไรนะครับตรงนี้ผมโดนอยู่นะครับอยากให้สื่อมวลชนเนี่ยได้รับทราบด้วยนะจริงๆผมก็ไม่อยากให้ไปทำข่าวนะครับว่าพี่น้องประชาชน7จังหวัดเดือดร้อนอย่างไรเพราะเดี๋ยวฝ่ายกัมพูชาก็จะทราบว่าของเราก็แย่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมบอกหมดแล้วนะครับพูดความจริงหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสื่อมวลชนจะได้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศเราเป็นอย่างไรนะครับ
ผมก็ได้ประสานกับผบ.ตร.ไปนะครับแล้วก็จเรตำรวจ นะครับ เราคิดว่าเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการที่ให้องค์การระหว่างประเทศและก็ประชาคมโลกเนี่ยได้เห็นว่าเราไม่ใช่พวกที่อยากจะใช้กำลังรุนแรงไปใช้กับประชาชน เพราะนั้นเราจึงได้ใช้หน่วยปราบจลาจลนะครับก็ใช้กำลังจากกองทัพกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค3นะครับ ใช้กำลังพล2กองร้อยนะครับในการขึ้นไป support คือตัวกองกำลังตกกองบัญชาการมันอยู่ไกลถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แล้วจะต้องวิ่งไปเนี่ยมันช้านะครับก็เลยส่งกำลัง2กองร้อยขึ้นไปแล้วก็เอาเครื่องมือในการปราบจลาจลจากกรุงเทพขึ้นไปเสริมให้กองบัญชาการแล้วก็อยู่ในแนวหลังนะครับก็ทหารก็ยังทำหน้าที่ในการป้องกันอธิปไตยอยู่เหมือนเดิม
นี่ครับก็ ทางออกของเรื่องนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนนะแต่ในมุมหนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องเข้าใจว่าเราจะไปเปิดศึกสงครามเลยเนี่ยมันจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ กัมพูชาจะหยิบยกเรื่องการใช้ความรุนแรงนี่ไปเป็นเครื่องต่อรองและหลักฐานในการ ขึ้นศาล ICJ หรือศาลโลกได้ แต่ความอดทนอดกลั้นของทหารก็คงไม่ใช่เรื่องนะผมว่าควรจะต้องมีมาตรการจากเบาไปหาหนัก ให้เป็นรูปธรรมมากกว่านี้ นะถึงขั้นว่ารั้วของชาติของเราเนี่ยนะครับต้องบาดเจ็บถึงขั้นพิการสูญเสียขาจากการไปเหยียบทุ่นระเบิดที่มันวางใหม่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องรีบจัดการเรื่องนี้นะไม่รู้แหละนะว่าจะจัดการยังไงแต่ควรจะต้องเป็นรูปธรรมให้ ชาวบ้านหรือคนไทยทั้งประเทศที่เขาตามข่าวเนี่ยเห็นว่ากองทัพไทยไม่ได้ถูกย่ำยีศักดิ์ศรีจากคนเขมรแบบนี้ครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ